สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่ก็เป็นจุดชมวิวฟูจิเมืองเลยนะฮะ ก็ ตรงานอยู่ตรงหน้านี่ก็คือภูหอนะครับ รูปทรงจะคล้ายๆภูเขาไฟแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ ก็เป็นภูเขา หินทรายเหมือนกับ ภูเขาอื่นๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแต่ว่า มันจะมีการกัดกร่อนมากกว่านะฮะ ก็เลยจะไม่เป็นทรงสันฐานชัดเจนเหมือนที่อื่น สูงเป็นพันเมตรเหมือนกันนะครับเห็นข้างบนเล็กๆแค่นั้นนะฮะ ด้านหลังแนวนี้ก็คือภูหลวงนะครับ เป็น background อยู่ด้านหลัง แล้วก็ เห็นอ่างเก็บน้ำด้านนู้นนะครับก็เขากำลังสร้างอยู่ น้ำเพิ่งเข้ามา นี่ก็เป็นวิวตอนเช้านะครับมาให้เห็น จากจุดชมวิว ตรงนี้มีต้นบัวตองอยู่นะฮะ ช่วง นักเที่ยว มาหน้าหนาวก็น่าจะมีบัวตองสวยๆนี่ครับป้ายฟูจิเมืองเลย ได้ยินเสียงนกร้องไหมครับบรรยากาศคลาสสิกเลยฮะ นี่ครับบรรยากาศสงบสวย ยามเช้าที่ ฟูจิเมืองเลยครับผม หรือว่า ภูหอ ก็บางที่เขาเรียกภูก้นถ้วยนะครับไม่รู้จะเป็นชื่อคำเก่าเรียก แต่ดั้งแต่เดิมมาหรือเปล่า วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ครับนักท่องเที่ยวน้อยนะฮะ ถ้านักเที่ยวเยอะตรงลานตรงนี้เขาจำกัดไว้10 คนนะฮะ จากฟูจิเมืองเลยครับผม